ารพัดว่าอ๋อหมู
อืม
หมูลูกอ่อน
เป็นเข้มผมผม
บางคนก็บอกคิดว่าหมูลูกอ่อนไง
หมูตุ๋น
หมูตุ๋น
เออ ไม่รู้อะผมเนี่ยผมผมกลับคิดเป็นอย่างอื่นนะ
หนังหมูอ่ะ
ผมคิดอย่างคือสุกรเนี่ยแปลว่าหมูอยู่แล้ว
ครับ
อมาทวะ
มัทวะเนี่ยแปลว่านุ่ม
อืม
หมูตุ๋น
ถ้าหมูตุ๋นทำไมพระพุทธเจ้าไม่
ต้องไม่ย่อย
เออทำไมไม่ย่อย
ทำไมไม่ย่อย
คือไม่อยากให้พระฉัน เอาไป
ทำไมท่านฉันคนรูปเดียวเสวยรูปเดียวใช่ไหม
ครับรู้
แล้วสั่งให้ไปฝัง
ครับสั่งให้ไปฝัง
ตัวยาพิษ
ผมว่าอย่างนี้มากนะถ้าในความคิดผมอะ เออเราเห็นชาวบ้านแถวบ้านเราในส่วนใหญ่ทำลาบทำก้อยใช่ไหม
ครับ
ผมว่าน่าจะเป็นแบบในอินเดียอาจจะไม่เคยมีนะเพราะถือว่าเป็นอาหารพิเศษ น่าจะเป็นลาบหรือก้อย
อืม
สับให้ละเอียดแล้วมันนุ่มไง แต่ด้วยความที่ทำไว้ตั้งแต่หัวค่ำผมคิดอย่างนั้นนะ
ครับครับครับ
แล้วมันค้างคืน
มันบูดบ่
กลางคืน มันไม่บูดหรอกมันอ่ามันมี
ใช่ไหม
มันจะ
เชื้อ
มันน่าจะคือมีส่วนหนึ่งคือ
เพราะว่ามัน มันมันบีบมะนาวถ้าบีบแต่ปรุงแต่งเข้าไปปุ๊บแป๊บเดียวไม่เกินสามชั่วโมงเนี่ยสี่ชั่วโมงเนี่ย
ใช่
กลิ่นบูดออกเลย
กลัวอันตรายแก่ภิกษุ
ใช่พระพุทธองค์อ่ะนะคือไอหมูแข็งอะคงไม่ใช่หรอกผม
ไม่ใช่
ผมว่าส่วนหนึ่งหมูหมูที่คือเจตนาถวายคือว่า ทางอินเดียอาจจะไม่เคยมีอาหารแบบนี้ใช่ไหม
อืม
แล้วนายจุนทะเนี่ยเป็นคน พิเศษอ่ะ
เป็นคนพิเศษคุณ
ไหนจะ ทำให้พระพุทธเจ้าอย่างดีสับให้ละเอียดได้เคี้ยวง่ายเพราะพระพุทธเจ้าแปดสิบแล้วถูกไหม
ครับ ครับ
ใช่ไหม
ครับ
จับเหมือนบดให้ละเอียดอ่ะแต่สมัยก่อนเครื่องบดไม่มีสับให้ละเอียดให้ละเอียดแล้วก็ปรุงเครื่อง เนี่ยเครื่องเทศเข้าไป
ครับ
นะถ้าบ้านเราก็เปรียบเสมือนลาบนั่นแหละใช่ไหม
น่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะเป็นอย่างนั้น
แล้วรู้ว่าพระพุทธเจ้าเสด็จมาก็คงไม่ได้ทำไว้เดี๋ยวนั้นฉันเดี๋ยวนั้นมันต้อง
เพราะกลัวไม่ทัน
ตั้งแต่เมื่อคืนใช่ไหม แล้วพระพุทธเจ้าท่านก็ ก็ด้วยญาณหรืออะไรก็ตามเจตนาของนายจุนทะเนี่ย ก็คือ ถวาย ให้พระพุทธเจ้าเสวยรวมทั้งหมู่สงฆ์ด้วยนะ
ครับ
ไม่ใช่ถวายให้พระพุทธเจ้าอย่างพระองค์เดียวนะ แต่พระพุทธเจ้า หลังจากไม่ใช่ หลังจากถวายเสร็จพระพุทธเจ้าดูออก หรือโดยฌานของท่านนะโดยญาณของท่านท่านบอกว่า เอ่อนอกจากตถาคตแล้วอย่าถวายให้แก่คณะสงฆ์ ไม่ให้พระสงฆ์ฉันแล้วก็เอาไปฝัง
ตอนนั้นผมเข้าใจว่ามันเป็นยาพิษ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เขาคงไม่ไม่ทำร้ายถึงขนาด
ไม่ใช่ยา
ข้าพเจ้าเคยเมายาเห็ดไอ้เมาเมาเห็ด
ไม่ใช่ยาพิษเข้าใจผิดผมไม่ใช่ผมว่าไม่ใช่
แต่บางคนเขาก็บอกว่าหมู
มันเป็นพิษ
เป็นเห็ดหมูอะไรอย่างหนึ่งคล้ายๆเห็ด
เออ
มัน
พิษ
ทีนี้
ถ้าเป็นอย่างนี้ผมว่ามันนุ่มในภาษาภาษาที่แปล
กลัวสงกิน
ใช่
มาความนุ่ม
แต่ถ้าหมูนะมันมีมันมีพิษอยู่นะเชื่อเชื่ออยู่
ที่เหมือนอาจารย์เข้าใจนะถูกแล้ว แต่ทำไว้นานเกินแล้วพวกนี้ทำไม่เกินสามชั่วโมงต้องกิน
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่
ทีนี้ทำมันเป็นคืนแล้วมันจะมีเชื้อแบคทีเรียเข้าไป
เออแต่แต่
กลัวเป็นพิษ
เป็นพิษ
พระพุทธเจ้าท่านก็คงคงรู้แต่ท่านไม่พูดว่ามันมีพิษถูกไหม
ครับ
อืม
หรือว่าของมันมันเสียด้วยอะไรเนี่ย
อืม
ด้วยความที่อะไร ด้วยความที่กลัวโยมเสียใจ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ท่านอาจจะฉันไม่กี่คำอ่ะใช่ไหมสุดท้ายก็คือท่านก็
อาเจียนอาเจียน
ท่านก็เขาเรียกอะไร
ท้องถ่ายท้อง
เออถ่ายท้องเพราะท่านมีมีมีระบบลำไส้อยู่แล้ว
ใช่
ใช่ไหม
ถ่ายท้องก็เดินไปก็ถ่ายไป
นั่นแหละ ใช่นั่นแหละ
นั่นแหละ
ขึ้นขึ้น
นั่นเนี่ยนี่เรานี่เรา
ถ้ากินถ้าถ้าไม่ไปฝังน่ะหมด
อันนี้นี่อันนี้อันนี้ผมเข้าใจแล้วหมูนี่ไม่ใช่เขาใส่ยาพิษหรอกหมูนุ่มนี่แหละ
หมูนุ่มหมูนุ่ม
เออแต่ของมัน
อืม
แต่ว่ามันทำไว้
เสีย
เออ
เกินสามชั่วโมงมันมัน
คือไม่ให้กินให้ไปฝัง
ใช่ใช่ เนี่ยผมก็คิดเหมือนหลวงพ่อคิดไง
อืม
ว่า
เพราะว่าของพวกนี้ไม่เกินสามชั่วโมงเกินจากนั้นไม่ได้
ใช่
กว่าจะมากว่าพระเจ้าจะเดินมาถึงกว่าจะพำนับกว่าจะสวด
ใช่
เกิน
เพราะอะไรผมเชื่อว่านายจุนทะเนี่ยคือมีศรัทธาในพระพุทธเจ้าแต่เนื่องจากเห็นว่าพระพุทธเจ้าอายุแปดสิบแล้วเนาะ
ครับครับ
ก็อยากจะสับสับให้ละเอียดแล้วก็ปรุงเครื่องหน่อยอย่างเงี้ย
อืม
เนี่ย
แล้วคาดไม่ถึง
อาอาจารย์
เนื่องจากเคยทำครั้งแรกหรือเปล่าเลยไม่รู้วิธีการเก็บรักษา
ผมอ่าเจ็ดสิบกว่าแล้ว ผมได้ยินพระหลายองค์ที่ผมเป็นเด็กนะ
อืม
ว่าเขาใส่ยาพิษแต่ผมมาอ่านหนังสือในพระไตรปิฎกผมไม่เชื่อ
อืม
ผมไม่เชื่อผมอ่านเจอแล้วผมไม่เชื่อ
อืม
เพราะอันนี้มันแปลว่านุ่ม
ใช่ใช่
มันไม่ใช่มันคงจะเป็นอาหารเป็นพิษแต่ก็จะเข้าไปถูกกันหมด
ใช่ใช่ใช่
เป็นพิษ
นะฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจะตรัสไว้เนืองๆว่าอย่าไปตำหนิจุนทะเลย
ครับครับอันนั้นอันนั้นท่านตรัสไว้
นั่นนะเขาเอ่อเขาได้
พระองค์ยอมรับถึงกรรมเลย
เขาได้อานิสงส์สูง
ครับ
สำหรับคนหนึ่งคนที่ถวายก่อนที่พระพุทธเจ้าคือนางสุชาดาใช่ไหม
ครับนางสุชาดา
นะครับตอนที่เอ่อ
ในจุนทะ
พระองค์
มือสุดท้าย
ตรัสปรินิพพานใช่ไหม
นายสุกรนี่
ครับ
ก่อนปรินิพพาน
นั่นแหละ นั่นแหละ
ไอ้นางสุชาดาก่อนจะ
เป็นไงบ้างอะ
อืม นั่นแหละ
ตรัสรู้ธรรม
อันนี้
คนแรกนางสุสุชาดา
เป็นไงบ้าง
คนที่สองก็นายจุนทะ
อืมอืมอืม
ปรินิพพาน
อีกคนหนึ่งนางวิสาขา
ก็เป็นความรู้เรา